หัวใจหลัก ของพระพุทธศาสนา คือ ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจของตนให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมอง มีโลภโกรธหลงเป็นต้น ธรรมะสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมครับ ทุกๆวันที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ช่องนี้ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ก็ ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อให้สืบทอด เป็นมรดก วัฒนธรรม ที่ล้ำค่าต่อไป ตราบนานแสนนาน นะครับ เอาละวันนี้นะครับผมก็ได้ นำ มีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ก็ หลวงพ่อรุ่งก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งในตำนานนะครับ พระที่มีความโด่งดังเกี่ยวกับมีดหมออย่างมากๆอีกเช่นกัน วันนี้ผมก็ได้นำมีดที่เก่าธรรมชาติ มากๆนะครับ มารีวิวให้ พี่น้องได้ สัมผัส ได้ศึกษาได้พิจารณากับความเป็นธรรมชาติของมีดทุกๆวัน นะครับ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดที่มีความคลาสสิก ดูง่ายสัมผัสง่ายนะครับ ถือว่าเป็นต้นตำรับของหลวงพ่อรุ่ง ก็ว่าได้นะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ เป็นมีดที่มีความสวยงามมากๆนะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย ธรรมชาติขนาดนี้กว่าที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้อง ก็ต้องใช้ระยะเวลา ร่วม100 ปีเลยนะครับเนี่ยชัดเจนเลย นะครับ ไม้ก็ถือว่าเป็นไม้แห้งโบราณโบราณง่ายๆนะครับ ตามที่ สัมผัสแล้วนะครับ น่าจะเป็นไม้พยุง เพราะว่าดูแล้ว มีความแห้งนะครับ มัน วาวเส้นใยต่างๆของเนื้อไม้ก็ชัดเจน นะครับ นะครับ และก็ถือว่าที่มีความคลาสสิกอีกของมีดเล่มนี้นะครับ มีรอยจาน เต็มฝักเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ลายมือของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสกันชัดๆนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้ความยาวก็ 8 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับเนี่ยสวยงามมากๆเลย พี่น้องก็จะได้พิจารณานะครับดูความเก่าให้ชัดเจน นะครับนี่ร่องรอย รอยจานนะครับถือว่าเป็นมีดที่มีความ เข้มขลังและก็คลาสสิกมากๆนะครับ ในแต่ละวันถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่าน ได้ชมได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลากหลายของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับหลักๆแล้ว แล้วก็สายของลูกศิษย์ของท่านนะครับ นะครับนี่แหละวันนี้ก็ได้มีโอกาส นำมีดที่เก่าแท้ตาเปล่านะครับของหลวงพ่อรุ่งมาให้ทุกท่านได้ชมได้ สัมผัสพิจารณากัน นะครับ นี่ก็เป็น ส่วนภายนอกของมีดนะครับที่ดูง่ายๆเลย นะครับ เพราะว่าหลักการพิจารณาแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีดเนี่ย แท้เก่าอย่างไรเราก็สังเกตจากความเป็นธรรมชาติ เก่าโบราณนะครับ <coughs> นะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับ นะครับก็เป็นส่วนภายนอกของมีดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชม ใบมีดเลยนะครับ เนี่ยชัดเจนมากนะครับ แห้งโบราณโบราณ นะครับ คราบไข่ต่างๆก็ถือว่าชัดเจนนี่ก็คือ ธรรมชาติมีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เป็น เสมาจั่วโบสถ์นะครับเล่มนี้ แล้วก็เสมาช่อพระช่อฟ้านะครับนี่ สวยงามดูง่ายๆนะครับ คราบไข่บนใบมีด นะครับ ความเก่าความคลาสสิก ความสวยงาม นะครับมีดเล่มนี้ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์มากๆนะครับ เนี่ยกัน บริเวณกันมีดนะครับก็แห้งมากๆเลย ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ โลหะก็เป็นโลหะโบราณ นะครับวัสดุที่ ได้นำมาประกอบในการทำมีดนะครับพี่น้องก็จะพิจารณาดูง่ายๆนะครับ เหล็กโบราณไม้โบราณที่มีความเบาแห้งนะครับ นะครับก็จะเน้นให้พี่น้องได้ สัมผัส ผ่านจากสายตาของท่านเองให้มากที่สุดนะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะครับ เราอย่าไปเชื่อคนอื่นว่าแท้เก๊นะครับเราต้องเชื่อมั่นด้วยตัวเอง การศึกษา การดูบ่อยสัมผัสบ่อยพิจารณานะครับ แสวงหามา ซึ่งมีดที่มีความเก่ามีประวัติความเป็นมาที่ดีนะครับเนี่ยเราก็ ประกอบการพิจารณานะครับเพราะว่าคนเรา เขาเรียกว่าเราก็จะคู่ในสิ่งที่คู่ควรนะครับ เรามีความรักมี ความ เชื่อมีความศรัทธาในบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ท่านก็ จะเมตตาเราอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ย นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับในแต่ละวัน ผมก็จะทำคลิปวิดีโอมาให้พี่น้องได้ชมกันได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่ขอรบกวน เวลา ท่านมากนะครับ ประมาณ10นาทีโดยประมาณนะครับเนี่ย ก็จะเน้นให้พี่น้องได้ชมได้เห็น ได้สัมผัสกับ ความเก่าความธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องท่านใดที่ เป็นนักสะสมวัตถุมงคลโดยเฉพาะมีดหมอนะครับที่เก่าโบราณ ของครูบาอาจารย์นะครับก็ถือว่าไม่ควรพลาดนะครับ เล่มนี้ถือว่ามีความคลาสสิกสุดๆนะครับ อันนี้เฉพาะท่านชมผ่านหน้ากล้องแล้วก็ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วนะครับแต่เมื่อท่านใดถ้ามีโอกาสได้มาสัมผัสได้มาพบกับของจริงนะครับถือว่าโชคดีก็จะคลาสสิกมากๆเลยนะครับเนี่ย นะครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับผมก็จะนำมา ให้ดูเก่าโบราณแท้ตาเปล่าดูง่ายนะครับ จะไม่มี เขาเรียกว่าสลับซับซ้อนอะไรนะครับโบราณโบราณ นะครับนี่แหละ พี่น้องก็จะนะครับเนี่ยตามนี้เลย นะครับร่องเลือด ลายกระหนกต่างๆที่ ช่างได้ ตั้งใจ ประดิษฐ์ ลงตามใบมีดนะครับถือว่ามีความชัดเจนคลาสสิกโบราณ เหล็กก็ มีความแห้งนะครับเนี่ยเราพิจารณากันง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าเหล็กปัจจุบัน พอโดนน้ำอะไรนิดหน่อยมันก็จะ ออกแดง นะครับแต่นี้คราบไคลความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ในใบมีดเล่มนี้นะครับต้องใช้ระยะการเวลา ร่วม100 ปีนะครับก็จะ ถือว่าชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ย นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็น วันมงคลนะครับเป็นวันพฤหัส ตื่นมาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์ขอบารมีจากครูบาอาจารย์นะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจง คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ศิษยานุศิษย์ของครูบาอาจารย์นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ นี่แหละสำหรับผมแล้วก็ ถือว่า ด้วยความรักความปรารถนาดีนะครับก็จะนำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องได้ชมได้สัมผัสกัน ได้พิจารณากันทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับเนี่ย ท่านใดที่ โดยเฉพาะคนใหม่ๆนะครับที่ มีโอกาสเข้ามาศึกษาเข้ามาสัมผัสนะครับ ผมก็จะเน้นนำมีดที่เก่าธรรมชาติโบราณมากๆอย่างนี้นะครับ พี่น้องก็จะได้ดูง่ายนะครับ เนี่ย ท่านใดที่ต้องการสนทนากันโดยตรงนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับ เนี่ย ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับด้วยแก่นแท้ของหัวใจนี่แหละก็ มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ คนเรา ครั้งหนึ่งเกิดมานะครับ คุณงามความดีเป็นสิ่ง จำเป็นที่เราจะต้อง กลั่นกรองจากจิตใจของเรา นะครับคิดดีทำดีปรารถนาดีแน่นอนนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า ทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับไม่มากไม่น้อย ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยกิจการรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้ว ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ